iPhone สิบสาม Pro กับ iPhone สิบสาม Pro Max สามารถเปิด PUBG เก้าสิบ เฟรมเรทได้แล้วนะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดเลย ตัวเครื่องผมเนี่ยจะเป็น สิบสาม Pro Max นะครับ ที่เพิ่งอัปเดต ios สิบห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง มา แล้วก็ตอนแรกมันยังเปิดไม่ได้นะทุกคน แล้วก็มีอัปเดตก่อนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ ยังเปิดไม่ได้ แต่ทีเนี้ยวันนี้ล่าสุดก็คือสามารถเปิด เก้าสิบ เฟรมเรทได้แล้วนะครับ หลังจากที่รอคอยมานานแสนนานเลย แต่ก็มาไวนะ ปกติแน่น่าจะเป็นปีใหม่ แต่ว่านี่มาก่อนปีใหม่ ก็เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เลยนะครับผม ซึ่งผมเองก็รอมานานเลยกับ PUBG เก้าสิบ เฟรมเรทนะครับ กับรุ่น สิบสาม Pro Max ถ้าปรับระดับดีหรือปรับต่ำสุดนะครับ เฟรมเรทก็จะได้ เก้าสิบ เฟรมเรท เรียกว่าเอามาเล่นเกม PUBG เวอร์ชัน mobile นะครับ แบบลื่นๆเลย แล้วก็โอเค เดี๋ยวลองปรับประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกัน โอเค การตั้งค่า เอ็กซ์ สี่ ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าในส่วนของหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ การเคลื่อนไหวนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าให้ปิดนะครับ ถ้าเป็นปุ่มเทาแบบนี้ก็คือสามารถเปิดมันจะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ หรือ frame rate แต่ถ้าเปิดปุ่มสีเขียวมันก็จะเป็นจำกัด หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ถ้าผมอธิบายยังไงไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วย แต่ว่าผมไปลองอ่านหน้าจอแล้วนะ มันได้แค่ ห้าสิบเก้า frame rate เอง ลองเปิด เก้าสิบ frame rate แล้ว แต่ว่าไฟล์มันก็ยังได้ ห้าสิบเก้า อยู่ มันอาจจะไม่ขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ เก้าสิบ frame rate นะครับ หรือมันต้องเปิดปุ่มเขียว ผมไม่แน่ใจ เพราะผมยังไม่ได้ลองปุ่มเขียวนะครับ ไอตัวจำกัด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปบันทึกวิดีโอหน้าจอเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันหน้าจอมันสว่างนะครับ กระโดดลงมานี่แบบลื่นมากเลยนะ วิ่งแบบปุบปับปุบปับเลยอะทุกคน เก้าสิบ เฟรมเรทนะครับ แต่มันไม่มีแอปวัด เก้าสิบ เฟรมเรทอะ ผมอยากมีแอปวัดนะ แต่ผมบันทึกวิดีโอหน้าจอไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะดูไฟล์ว่ามันจะได้ไฟล์ขนาดไฟล์มันจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขนาดของหน้าจอคลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมตัดคลิปขึ้นให้ดูสั้นๆแล้วกันนะครับ
Watch out! I need a scope. Help! I need a scope. I need a scope.